สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาให้ข้อมูลกันเช่นเคยนะครับ อ่าวันนี้ผมจะมาคุยกันเรื่อง LINE ไม่แจ้งเตือนนะครับผม LINE ไม่แจ้งเตือนเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างนะครับ ก็เกิดขึ้นหลายสาเหตุนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมจะมานำมาบอกนี่ก็คือ อ่าสิ่งหนึ่งนะครับเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมจะนำมาบอกว่า LINE ไม่แจ้งเตือนยังไงก็คือเราไปทำยังไงมันถึงจะให้มันแจ้งเตือนนะครับอ่า ก็มาดูกันเลยครับจะได้เป็นการไม่ช้านะ มาดูกันเลยเราเข้าไปที่ LINE นะครับ เราเข้าไปที่ LINE เรา อ่า รอพักหนึ่งนะครับ อ่า รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมปรับหน้าจอแป๊บหนึ่ง อ่า LINE ไม่แจ้งเตือน นะครับ LINE ไม่แจ้งเตือนก็คือเกิดจากสาเหตุอันนี้คืออีกสาเหตุหนึ่งนะครับอีกสาเหตุหนึ่งเลย อ่าหลักๆนะ ก็คือเราไปที่หน้าหลักของเรานะเราไปที่หน้าหลักของเรา เราเข้าไปที่หน้าหลักของเรานะครับ อ่าเข้าไปที่หน้าหลัก แล้วก็ อ่าพอมาหน้าหลักเสร็จเนาะ พอมาหน้าหลักเสร็จปุ๊บ อ่าเราก็ไปที่รูปฟันเฟืองนะครับ เห็นไหมครับรูปฟันเฟืองข้างบน อ่าเราเข้าไปที่รูปฟันเฟืองเราเนาะข้างบน ไปเลยครับอ่า เข้าไปรูปฟันเฟืองเสร็จปุ๊บอ่า LINE ไม่แจ้งเตือน เรามาที่แชทนะครับแชทเห็นไหม แชทอ่า มาที่แชทนะ อ่า <coughs> มาที่แชทนะครับอ่า กดเข้าไปแชทครับอ่า พอเข้ามาที่แชทเสร็จปุ๊บ เราเข้าไปล่างสุดเลยนะครับไปล่างสุดเลย อ่า <coughs> ขอโทษด้วยนะครับ เราเห็นตัวลบข้อมูลไหมครับอ่า เห็นตัวลบข้อมูลไหมอ่าก็ลบข้อมูลเลยครับ เข้าไปลบข้อมูลอ่าเห็นไหมครับ เรา เนี่ยครับ บางทีข้อมูลมันเยอะเกิน บางที ข้อมูลเยอะเกินมันก็อาจจะคือ แจ้งเตือนช้าไปก็คือบางทีอาจจะไม่แจ้งเตือนเลยก็ได้ ข้อมูลมันเยอะเกินนะครับมันรู้สึกว่าอืดมันช้าอะไรประมาณเนี้ย อ่าเราก็ไปล้างซะนะครับ ล้างแชทนะครับลบแชทเนี่ยลบแชท อ่าลบแชท ลบเลยนะครับก็ก็ไปลบแชทเลยนี่นะครับ ลบเลยครับตัวนี้ข้อมูลไม่หายครับข้อมูลไม่หายตัวนี้เป็นแค่ ล้างแชทครับอ่าลบไปเลยครับ อ่าให้มันเหลือศูนย์อย่างนี้นะ อ่า แล้วทีนี้ LINE เราก็จะกลับมาใช้ ดีเหมือนเดิมครับผมอ่า ทีนี้เราก็กดออกไปเลย กดออกไปตัวนี้นะครับ จะออกไปตัวนี้ก็ได้อ่า พอเสร็จแล้วก็ อ่าเพื่อนๆก็ปิดเครื่องก่อนนะครับ ปิดปิดเครื่อง ปิดเครื่องแล้วก็ ปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่นะครับอ่าปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่ อ่าหรือ ใครมี restart ก็กด restart ไปนะครับ อ่า นะ เครื่องนี้มันต้องกดพร้อมๆกันนะครับ อ่า ก็คือ จะ restart ก็ได้ จะ restart ก็ได้หรือจะปิดเครื่องเลยก็ได้นะครับ ปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่นะ อ่าแล้วแล้วค่อย แล้ว มันก็จะใช้ได้ปกติเลยครับผม อ่าคลิปนี้ใครเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันขอบคุณครับ